สบายดีลูกค้าพบกับ My-Fome Farm อีกแล้วเนาะ วันที่ สิบหก เดือน สอง สองพันยี่สิบห้า เอามาอัปเดตเบิ่งไผ่ชางหม่นเนาะ เอาซ้ำได้ตัวนี้มันซ้ำได้ประมาณทิศหนึ่งเนาะแต่ทิศหนึ่งก็เริ่มแตกแล้วเนาะ ทิศหนึ่งก็เริ่มแตกแล้วตัวทางส่วนทางด้านหลังนี่เนาะเป็นซ้ำได้สิบสองมื้อ ซ้ำได้สิบสองมื้อก็เริ่มแตกงามแล้วเนาะ แตกงามแล้ว ตัวนี้เป็นไผ่ที่ลูกค้าสั่งจองไว้เด้อเฮาอัปเดตให้เบิ่งเนาะว่าพอใส่แล้วพอลูกค้าเพิ่นก็ถามว่าใกล้สิได้ละบ่แต่เฮาขอเวลาเพิ่นสี่สิบห้าวันเนาะ เฮาย่านเป็นคือช่วงหนาวเนาะ แต่ถือว่าตัวนี้มันติดดีก็ช่วงหนาวๆเนาะเริ่มแตกไปแล้ว ลูกค้าเพิ่นสั่งจองหกร้อยเบี้ยเนาะปีนี้ สองมีสามเจ้าเนาะเพิ่นสั่งไว้ เฮาก็เลยซ้ำไว้ให้เพิ่น แต่เฮาจะนำมาซ้ำอีกอยู่ เพื่อลูกค้า ต้องการไปปลูกฝนนี่เนาะยามฝนนี่ อ่าไผ่เนาะเขาไม่ได้ขายแพงเนาะขายในราคาส่งเนาะราคาสี่สิบพันกีบต่อ ต่อต่อเบี้ยเนาะ ไผ่ชางหม่นเป็นกำลังได้รับความนิยมเนาะในปีสองพันยี่สิบสี่เนาะเพราะเป็นไผ่ที่ว่าโบหกเนาะ ลำซื่องามแขนงหน่อย สำหรับลูกค้าท่านใดเนาะสนใจสั่งจองได้เด้อ เฮาหับเฮ็ดตามออเดอร์นำแล้วก็เฮ็ดไว้สำหรับลูกค้าที่ว่าเพิ่นย่างเข้ามาซื้อนำเนาะแต่ว่าบางเทื่ออาจจะบ่ได้หลายเนาะคันถามลูกค้าที่ว่าย่างเข้ามาซื้อเลยกับเฮาค่ะเนาะ เป็นลูกค้า walk in เนาะอาจจะบ่ได้หลาย แต่ถ้าอยากได้จำนวนหลายมันให้สั่งไว้ก่อนเนาะ เฮาจะเฮ็ดไว้ให้ได้โดยเฉพาะเลยเนาะสำหรับหกร้อยเบี้ยนี่มันมีคนจองเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเพื่อ เพื่อไว้ให้ลูกค้าคนอื่นคือกัน ถ้าว่าท่านใดอยากได้เนาะไผ่ชางหม่นงามๆราคา เป็นกันเองเนาะราคา พอฟังเนาะ ก็ติดต่อกับ My-Fome Farm ได้เด้อ เฮาหับเฮ็ดตามออเดอร์นอกจากไผ่แล้วเฮายังหับเฮ็ดเบี้ยไม้อย่างอื่นนำเนาะตามที่ลูกค้าสั่ง ส่วนหลายเฮาจะบ่เน้นปุ๋ยเคมีปานใดเนาะเฮาจะเน้นพวกขี้งัวพวกฝุ่นธรรมชาติเนาะ เพื่อว่าให้ลูกค้าไปปลูกแล้ว ต้นไม้บ่ตายเนาะ แต่ว่าการไปปลูกต้นไม้มันก็มีอัตราการตายอยู่ แต่ว่าก็อยากให้มันตายหน่อยที่สุดเนาะ ตัวนี้มันแขนงออกมางามๆแขนงมันจะออกมาแบบนี้เลยเนาะ ขอบใจหลายๆที่รับชมคลิปวิดีโอของ My-Fome Farm แล้วแม่เสริมจะมาอัปเดตอีกเทื่อนึงเนาะว่าไผ่ชางหม่นเฮาไปฮอดใส่แล้วเนาะเพื่อให้ลูกค้าอุ่นใจเนาะว่าสั่งแล้ว ปีนี้ได้ปลูกแน่นอน พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปโชคดี